สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้า ชัชชาติ แฉกรุงเทพมหานครหนี้ท่วมเกือบหมื่นล้าน ค้างจ่ายค่ารถไฟฟ้า ไม่รู้จะเอาที่ไหนจ่าย ชัชชาติโพสต์ข้อมูลกรุงเทพมหานครหนี้ท่วม 9,000 ล้าน ค้างจ่ายเอกชน หลังซื้อใจให้ประชาชน นั่งรถไฟฟ้าฟรี ระบุยังไม่รู้เอาเงินที่ไหนจ่ายนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และอดีตแคนดิเดตนายก พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเมื่อวานช่วงบ่ายมีเวลาว่าง เลยถือโอกาสไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเล่น นั่งจากหมอชิตไปถึงพหลโยธิน 24 ลงไปเดินเล่น คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ แล้วนั่งกลับมา แวะซื้อขนมที่เซ็นทรัลลาดพร้าว และนั่งกลับมาที่หมอชิต เพราะตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครยังให้ขึ้นฟรีอยู่ ไม่ต้องเสียค่าโดยสาร ตั้งแต่สถานี5แยกลาดพร้าวเป็นต้นไป รถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายมี2ส่วน ส่วนเหนือจากหมอชิตหรือจตุจักรไปคูคต และส่วนใต้จากบางจากไปเคหะสมุทรปราการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนี้ เดิมทางรฟม.ของกระทรวงคมนาคมเป็นคนสร้าง แต่ครม.มีมติโอนให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดำเนินการ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2561 ทางกรุงเทพมหานครก็ทยอยเปิดการเดินรถไฟตามสถานีต่างๆ มาตั้งแต่ปลายปี 2561 และให้ประชาชนนั่งฟรี โดยไม่เก็บค่าโดยสาร แต่กรุงเทพมหานครต้องจ่ายค่าจ้างเดินรถให้ทางเอกชนตลอด เพราะเอกชนเขามีค่าใช้จ่ายในการเดินรถ ส่วนรายละเอียดว่าค่าจ้างเป็นอย่างไร สัญญาจ้างเป็นอย่างไร หาไม่ได้จริงๆครับ เมื่อเช้ามีข่าวว่าค่าจ้างสำหรับการเดินรถให้ประชาชนนั่งฟรี ตอนนี้มียอดหนี้ที่กรุงเทพมหานครค้างชำระถึง 9,000 ล้านบาทแล้ว และก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย เห็นว่าจะไปขอจากทางรัฐบาลให้ช่วยออกให้ แต่สุดท้ายก็เงินพวกเราทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ง่าย เพราะจ้างไปก่อนแล้ว และเท่าที่ดูมติครม.เมื่อปี 2561 มีแต่เรื่องโอนรถไฟฟ้า แต่ไม่มีระบุว่ากรุงเทพมหานครไม่ต้องเก็บค่าโดยสาร ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับการบริหารว่าสามารถจ้างไปก่อนเกือบหมื่นล้าน โดยยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินงบประมาณที่ไหนจ่าย ถ้าพวกเรามีโอกาสต้องไปแถวนั้น ทั้งหมอชิตหรืออ่อนนุชก็ไปนั่งรถไฟฟ้าฟรีกันนะครับ เพราะเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียว ก็จะเริ่มเก็บค่าโดยสารในส่วนต่อขยายแล้ว และสุดท้ายแล้วพวกเราต้องร่วมกันจ่ายเกือบหมื่นล้านอยู่ดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ